สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกเกมที่ สิบสาม ประจำวันเสาร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่การท่าเรือวันนี้เปิดบ้านเอาชนะนครราชสีมาไป สองศูนย์ นะก็ได้ประตูจากบดินทร์ผาลากับแฮมิลตันซัวเรส หนองบัวพิชยะเสมอกับเมืองทองยูไนเต็ดไป สองสอง เจ้าบ้านได้ สอง ประตูจากเปียพลผานิชกุลแล้วก็บาลอสเทเดลี่ ส่วนทีมเยือนได้ สอง ประตูจากอิลิกโจฮาน่าโอมอนดี้แล้วก็สหรัฐกัญญาโรจน์ ส่วนอีกคู่หนึ่งลำพูนวอริเออร์ก็เสมอกับขอนแก่นยูไนเต็ดไป หนึ่งหนึ่ง เกมนี้เนี่ยเจ้าบ้านนำไปก่อนจากสันติภาพลาดนิยมก่อนที่ทีมเยือนมาตีเสมอได้จากจงฮันชอ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนของทั้งหกทีมที่เพิ่งเตะจบไปครับเริ่มที่ท่าเรืออยู่อันดับที่ห้ามี ยี่สิบสอง คะแนนเมืองทองอยู่อันดับที่เก้ามี สิบห้า คะแนนนครราชสีมาอยู่อันดับที่สิบเอ็ดมี สิบสาม ขอนแก่นยูไนเต็ดอยู่อันดับที่สิบสามมี เก้า คะแนนหนองบัวพิชยะอยู่อันดับที่สิบสี่มี แปด แล้วก็ลำพูนวอริเออร์ยังรั้งบ๊วยนะฮะมี เจ็ด คะแนน ไปกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็มีโกลันคาสิกสุภชัยใจเด็ดแล้วก็แฮมิลตันโซเลสที่ซัดไปคนละ เก้า ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับเกมวันอาทิตย์ที่ สิบสาม พฤศจิกายนก็จะมีชลบุรีเปิดบ้านเจอลำปางแล้วก็โปลิศเทโรพบกับแบงคอกยูไนเต็ด